Value in value และ in value ครับ โดยครูคมมีหลักสูตรการทำแบบนี้ครับ เวลาจะให้ลูกค้าซื้อซ้ำครับ สมมุติว่าคลาสเรียนของครูคมครับอ่ะคลาสเรียนของครูคมครับ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจ่ายเงินมาครับ และเขาต้องการครับ คลาสเรียนสอนเกี่ยวกับความรักอ่ะนี่คือสิ่งที่ลูกค้าจ่ายเงินมาครับ แต่สิ่งที่ครูคมจะเซิร์ฟเข้าไป ไม่ใช่แค่คอร์สที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครับ แต่ครูคมจะสอน value in value เลยครับ คุณค่าเสริมเข้าไปอีกครับ เรื่องของการรักตัวเอง ลงไปในคลาสเรียนด้วยครับนะครับ เพราะอะไรครับบางคนเนี่ยมีปัญหาความรักความสัมพันธ์แล้วก็รักแฟนคนเดียวนะครับ แล้วก็ไม่เคยดูแลใส่ใจตัวเองเลยนะครับ ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลยครับครูคมเห็นครับว่าอ๋อเขาไม่ได้มีปัญหาแค่ความรักอย่างเดียว แต่เขามีปัญหาเรื่องของการไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง รู้สึกว่าหน้าของตัวเองไม่สวย รู้สึกว่าตัวเองไม่หล่อ รู้สึกว่าตัวเองไม่รวย รู้สึกว่าตัวเองคุณค่าน้อยกว่าเขานะครับ แล้วก็รักแฟนมากจนเกินไปจนลืมมองเห็นคุณค่าของตัวเองครับ นี่เป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่เห็นนะครับ แต่ครูคมเห็นครับ ครูคมเลย add ลงไปด้วยครับ ในสิ่งที่เขาซื้อครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่คาดว่าจะได้รับครับ และครูคมก็ in value เข้าไปอีกครับอ่ะเรื่องอะไรครับ เรื่องของสมาธิมากขึ้นครับ เพราะอะไรครับ ครูคมเล็งเห็นว่าคนที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ อัตราการเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากครับนะครับ และไม่มีสมาธิในการโฟกัสในการดำเนินชีวิตประจำวันเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าหรือนักเรียนหลายๆคนที่มาสมัครคลาสไม่รู้ตัวเองครับเพราะเขาไม่รู้หน้าที่ของครูคมคืออะไรครับ in value เข้าไปอีก add value เข้าไปอีก คือจริงๆเขาซื้อแค่อันนี้ครับ ส่วนอันนี้เป็น value ที่ครูคม add เข้ามาครับ add เข้ามาครับ เพราะงั้นเนี่ยกฎของการทำให้ลูกค้าซื้อซ้ำคุณต้องจำไว้ว่า value in value และ in value เข้าไปครับ